สวัสดีครับ กลับมาพบกับnaitonmaiแกดเจ็ตนะครับ วันนี้เราจะมาแกะเจ้า ตัวนี้กันครับ เอาละครับสำหรับเจ้าตัว iPhone 14 ตัวนี้นะครับ ก็สั่งไปนะครับ ไม่ใช่ล็อตแรกนะครับ ก็เป็นล็อต2นั่นเองที่เขาเปิดจองนั่นเองก็ได้มานะครับ ทีนี้มาดูภายนอกกันก่อนนะครับ ซึ่งเนื่องจากว่าตัวนี้เองเนี่ย เขาไม่ได้ให้อะแดปเตอร์มากล่องก็จะบางมากนะครับ ซึ่ง น่าจะเป็นตั้งแต่ 12 13 แล้วนะครับ ซึ่ง ตัวที่ผมเคยซื้อตัวล่าสุดเนี่ยคือ 11 นี่ดูขนาดกล่อง เห็นไหมครับ ขนาดกล่องแตกต่างกัน เท่าหนึ่งเลยนะครับ ได้2กล่องเลยนะครับ นี่คือผมซื้อตัว 11 แล้วก็มา 14 เลยนะครับ เพราะว่าโอเคก็ค่อนข้างที่จะมีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็ ควรค่าถึงแก่เวลาที่ควรจะต้องเปลี่ยนแล้วนั่นเองนะครับ อ่ะ ก็คง ไม่มีอะไรเซอร์ไพรส์ในกล่องนี้นะครับ ต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะครับว่าผมได้ทำการตรวจสอบเครื่องนะครับที่ช็อปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะไม่ได้มีการเป็นเปิดสดแต่อย่างใดนะครับ มีการเปิดมาแล้ว แล้วก็จะบอกว่าข้างในเนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรเซอร์ไพรส์หรือมากมายนะครับ ก็มีตัวเครื่องนะครับ เปิดมาก็มีตัวเครื่องเลยนะครับ สีม่วงนะครับ ก็เช็คแล้วนะครับ ทั้งหมดไม่มีริ้วรอยใดๆนะครับ เดี๋ยวดูข้างในก่อนว่ามีอะไรอีกนะครับ ก็มีสายชาร์จนะครับ แล้วก็มีคู่มือมานะครับ ในคู่มือมานะครับ ก็จะมีเข็มแทงมาให้ และ ที่ ให้มาคือสติ๊กเกอร์ ธรรมดาต้องมี2อันนะครับ อันนี้มีอันเดียว เป็นซองเล็ก นี่ซองเล็ก ธรรมดาจะ ใหญ่เต็มเลยนะครับ ที่เคยซื้อมานะครับของ iPhone ก็จะยาวเต็มกล่อง อันนี้เหลือครึ่งเดียวนะครับ สติ๊กเกอร์ก็เหลืออันเดียว นะครับ อ่ะ ก็ แกะไปเลยนะครับ ก็นี่ให้ดูว่าสดๆ ยังไม่ได้เปิดเลยนะครับ ก็มีเปิดเช็คเครื่องแล้วก็ restore กลับมานั่นเองนะครับ อ่ะ นี้คงไม่มีมาก เราก็จะมาเล่าถึงนะครับ เรื่องของประสบการณ์การไปซื้อ iPhone 14 ตัวนี้นะครับ ว่าเฮ้ย มัน ทำไมต้องเอามาเล่านะครับ เพราะอื่นเรื่องของการแกะสเปคเนี่ยคงไม่ต้องพูดกันแล้วนะครับ ทุกท่านก็คงทราบกันดีว่าสินค้ามันเป็นยังไงนู่นนี่นั่น แต่ผมจะเล่าประสบการณ์ในการที่ไปจองแล้วก็ซื้อตัวนี้แล้วกันของตัวผมเองนะครับ ผมก็ไปซื้อ ไม่ได้ผ่านช็อปนะครับคู่โอเปอเรเตอร์ก็คือไปซื้อช็อปของ iPhone เลยนะครับ ก็ไปจองนะครับ ก็ในวันที่เขาเปิดจองวันแรกเนี่ย วันแรกหมายความว่าเปิดให้จองหน้าช็อปวันแรกนะครับ ก็ไปจองก็เดินเข้าไปงงๆ ก็ register วุ่นวายมากนะครับ register 2รอบด้วยกันก็คือ ของร้านเองแล้วก็ของผู้ให้จำหน่ายโดยตรงเองนะครับ จอง2ชั้นนะครับ ลงทะเบียน2รอบ ซึ่งก็กรอกข้อมูลเหมือนกัน ก็งงๆเหมือนกันว่าทำไมต้อง กรอก2รอบนะครับ ทีนี้ประเด็นก็คือว่า ไอตอนไปจองเนี่ยไม่มีอะไรก็มีมัดจำนู่นนี่นั่นไปนะครับ แล้วก็รอวัน สิ่งที่เซอร์ไพรส์อย่างแรกเลยสำหรับผมก็คือว่ามันมาก่อนวันเวลาที่เขาแจ้งไว้นะครับ ก็คือตอนแรกเขาบอกว่าน่าจะเป็นต้นเดือนตุลานะครับ หรือวันที่30เป็นต้นไปนู่นนี่นั่นอะไรก็ว่าไปก็คือ รับของเดือนหน้า แต่วันเนี้ย มันได้ก่อนเขาก็มีคนโทรมาบอกว่าอ่ะมารับเครื่องวันนั้นวันนี้นะครับ มารับเครื่องก็ไป และที่เซอร์ไพรส์กว่านั้นอีกคือ ไปก่อนวันที่เขาแจ้งว่าให้ไปเอา ก็พอดีได้มีธุระไปแล้วก็แวะไปนะครับ แล้วก็ไปถามดูว่าเอ้ย พอดีแวะมา แล้วให้จริงเขาให้มารับพรุ่งนี้แหละ แล้วมีของมาหรือยังเขาบอกว่าของมาแล้วรับของได้เลยนะครับนู่นนี่นั่นอ่ะ ก็ทำการรับของไป ทีนี้ไอ้ความเซอร์ไพรส์ มันหรือความรู้สึกที่แปลกประหลาดนะครับสำหรับการซื้อ iPhone ของผมครั้งนี้ก็คือว่า เฮ้ยมันได้รับการดูแลจากพนักงานเป็นพิเศษ แล้วก็พนักงานก็จับจ้องนะครับ จับจ้อง พนักงานยืน กันเต็มเลย แล้วบอกมารับ iPhone 4 ทุกคนก็จับจ้องเป็นแบบ 5-6 คนเนี่ยยืนมองกันนะครับ แล้วก็พอไปจ่ายตรงเนี่ยตังค์เนี่ยรับของเสร็จปุ๊บเนี่ย สิ่งที่ผมรู้สึกว่า เซอร์ไพรส์แล้วก็แปลกใจนะครับสำหรับการ ซื้อ iPhone ครั้งนี้ก็คือว่าพนักงานครับก็คือดูแลเราแบบดีมากพงบประงม iPhone ไอเนี่ยถือแบบระวังมากนู่นนี่นั่น ด้วยไม่รู้ว่าโดนอบรมหรือว่าให้ take care กับลูกค้าที่มาซื้อแบบนั้น หรือเพราะว่าการรับประกันเนี่ยเมื่อยังอยู่ใน ยังไม่พ้นออกจากประตูเนี่ย มันยังอยู่ในประกันที่ลูกค้าสามารถ เปลี่ยนของได้หรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะแต่ตั้งแต่ซื้อ iPhone มาในชีวิตผมเนี่ย ผมรู้สึกว่าเฮ้ยครั้งเนี้ยเขาดูแลดูนู่นนี่นั่นดูแบบค่อยๆจับ ค่อยๆทนุถนอมมันแบบเกินโอเวอร์ถ้าถามผมนะ ผมรู้สึกมันโอเวอร์ไปนิดนึง ถึงขนาดว่าตรวจสอบแล้วมีใบเช็คนู่นนี่นั่น เช็คแล้วหมุนแล้วหมุนอีกอ่ะเช็คนู่นเช็คนี่เช็คนั่นแล้วก็ใส่กล่อง กลับไปเหมือนเดิมเนี่ย ก่อนที่เขาจะยื่นถุงให้ผมเนี่ยเขาบอกระวังนะครับ ระวังหล่น นู่นนี่นั่นผมก็เอ๊ะ มันไม่ถึงขนาดนั้นมั้งอะไรอย่างเงี้ยครับคือนี่คือความรู้สึก รู้สึกแปลกดีกว่าว่าเฮ้ยตั้งแต่เราซื้อของมาเนี่ยเราก็ไม่ได้ถึงขนาดว่าเฮ้ย ขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับก็เป็นความรู้สึกแปลกดีนะครับแปลกดีแต่ว่าชื่นชมนะครับชื่นชมพนักงานนะครับแล้วก็ไม่ได้ต่อว่าอะไรแต่ว่าเราก็แค่มีความรู้สึกว่าดูแล take care ดีจังเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ ลองดูครับก็ใครที่ได้ใช้แล้วก็คงรู้ประสิทธิภาพมันดีนะครับก็ ตัวที่ผมถอยมาก็เป็น ตัว 14 Pro Max นะครับสี Deep Purple นั่นเองสียอดนิยมของเขาก็คือทำไมถึงเลือกสีนี้ก็ยังไม่เคยใช้ iPhone สีนี้นั่นเองนะครับทุกสีก็เกือบใช้มาเกือบหมดทุกสีแล้วนะครับ สีนี้สีใหม่ก็ยังไม่เคยใช้ก็เลย ซื้อสีนี้นั่นเองนะครับก็ คงมีแต่เพียงเท่านี้สำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยว มีอีกตัวหนึ่ง ครับที่น่าสนใจกว่าตัว iPhone คือเคสนั่นเองเคสที่จะมาใส่ iPhone 14 Pro Max ของผมนี้ได้เลือกสรรแล้วแล้วติดตาม คลิปต่อไปนะครับว่า เคสที่ผมเลือกมา มันไม่ธรรมดาอย่างไรนะครับสวัสดีครับ